ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ Celes Asoke นะครับ วันนี้พามาดูห้องแบบ 1 ห้องนอนนะครับ เป็นห้อง 50 ตารางเมตรที่มันหน้ากว้างนะ เป็นห้องที่ 1 ห้องนอนที่ layout สวยที่สุดในคอนโด Celes Asoke นี้เลยนะครับ เข้ามาถึงนะฮะ เราก็จะเจอโซนของครัวนะฮะ ครัวเขาบิวให้เป็นตัว U เลยนะ ตัว U ก็คือโอบหมดเลยนะครับ พื้นที่ทำครัวเยอะมาก ตู้เย็นก็จะเป็น built-in นะครับ ด้านใน มีก๊อก มีโกเรนเจ้ไฟ Philips Starck spec ที่ให้นี่คือ top ของคอนโดในประเทศเราเลยนะครับ ส่วนของ island เนี่ยมันก็ต่อมาเป็นโซนของที่นั่ง นะครับโอเค ในส่วนของที่นั่งนะครับ ผมก็วางเป็นเก้าอี้แบบ stool ให้นะ stool มันก็จะเป็นเก้าอี้ที่สูงนิดนึง แต่ก็เวลานั่งก็นั่งทานข้าวบนตรงครัวที่เขาให้มานะครับ ด้านหลังเนี่ยเนื่องจากว่าแผงเนี่ยพื้นที่มันค่อนข้างกว้างนะครับ ผมก็ทำเป็นตู้โชว์นะ ตู้โชว์นี่ก็ใช้สแตนเลสนะครับสแตนเลสเอามาหุ้มกับเสา แล้วก็ด้านหลังก็มีวอลเปเปอร์นะมันก็จะได้ mix material นะครับ มีทั้งผ้าลายผ้า มีทั้งสแตนเลสนะฮะ แล้วก็มีซ่อนไฟ มีคิ้วสีดำนะครับ แล้วเราก็วางของโชว์เก๋ๆเนี่ย มันก็ทำให้หลืบเสาตรงเนี้ยมันใช้ประโยชน์ได้นะจริงๆแล้วมันเป็นหลืบเสา เพราะตรงเนี้ยมันเป็นเสางอกออกมานะ ผมก็ใช้ไอ้พื้นที่ตรงนี้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ถัดมาเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะเป็นโซนทำงานนะครับ โซนทำงานเนี่ยเนื่องจากว่าห้องมันหน้ากว้างใช่ไหมพอมันห้องมันหน้ากว้างเนี่ยระยะดูทีวีเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเราสามารถจะใส่โต๊ะทำงานไว้อยู่ปลายโซฟาได้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นว่าผมกรุเป็นกระจกเงานะครับ เงาทองนะมันก็ทำให้ห้องมันดูมีมิติ แล้วก็กระจกเงาเนี่ยมันก็จะต่อกับ ระเบียง นะครับ ระเบียงต่อกับกระจกหน้าต่างระเบียงออกไป มันทำให้มันดูเหมือนเชื่อมโยงกันมา แล้วก็ห้องมันจะดูมีมิตินะครับ ในขณะที่โซนเนี้ยมันสะท้อนตัวเรา มันก็ไม่ได้รบกวนการดูทีวีหรืออะไร มันก็เป็นทำให้mood ของห้องมันดูน่าสนใจนะผมว่าผนังเนี่ยเป็นผนังหนึ่งที่มันสวยในคอนโดนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งกระจก มีทั้งตัวสแตนเลสตรงนี้นะครับ ก็เป็นตู้โชว์แบบ open นะ แล้วก็เหนือโต๊ะทำงานนะครับ ผมก็จะแขวนเป็น โคมไฟสีทองไว้นะครับ โคมไฟตรงเนี้ยมันก็ทำฟังก์ชันของการทั้งช่วยแสงทำให้มันมีแสงโฟกัสมาบนโต๊ะทำงานเรานะครับ แล้วมันก็ทำให้ห้องเนี่ยมันดูมีเลเวลนะครับพอห้องมันดูมีเลเวลเนี่ยเพดานมันสูง 3 เมตรเนี่ยมันมีเลเวลนิดนึงมันจะดูสวยนะครับมันดูห้องมันมีมิติดี นะครับ ส่วนโต๊ะทำงานที่ให้นะครับ ก็เป็น top หินอ่อน แล้วก็มีลิ้นชักให้นะครับเนี่ยมีลิ้นชักเปิดใช้งานได้นะครับ ก็เป็นฟังก์ชันของการทำงานที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับ ถัดมานะครับในส่วนของระยะดูทีวีเนี่ย จะเห็นว่าเนี่ยระยะดูทีวีที่ผมวางโซฟาไว้เนี่ยมันก็ค่อนข้างไกลอยู่แล้วนะครับ ตัวผนังทีวีนะครับเราก็กรุด้วยหินนะครับ นี่เป็นหิน Grey Emperador นะครับก็จะเป็นสีเทาๆนิดหนึ่งนะครับ เจ้าของเป็นผู้ชายเขาก็อยากจะให้มันดูเท่ๆหน่อยนะ อันนี้ก็เป็น Grey Emperador แล้วก็อย่างพวกปลั๊กพวกนี้เราก็ต้อง กดเข้าไปนะก็มีปิดด้วยคิ้วสแตนเลสนะครับ แล้วก็โซฟาที่ให้มาในห้องนะครับ โซฟาที่ให้มาในห้องเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของโซฟาหนัง นะครับ อย่างนี้ก็เป็นหนังบราซิลนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเป็นหนังบราซิล มันก็มี texture ผิวสัมผัสที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ ห้องนี้ก็จะเนี่ยก็จะโทนเข้มๆหน่อยนะครับ ดูเท่ดี นะครับ โอเค ก็ในส่วนของ living ก็จะเห็นว่าห้องมันหน้ากว้างแล้วมันได้กระจกที่ค่อนข้างเต็มนะ ดังนั้นนั่งตรงเนี้ย อันนี้ชั้น 20 กว่าก็มองวิวโล่งๆไป เป็นห้องที่สวยมากนะครับ สวยด้วยวิว สวยด้วย layout นะครับ แล้วก็ ฟังก์ชันการอยู่อาศัยเนี่ยค่อนข้างครบมากนะถัดมาในห้องนอนนะฮะ ในห้องนอนเนี่ยเริ่มมาจากหน้าต่างเนี่ยเราก็ได้หน้าต่างบานเต็มเลยนะจริงๆมันแอบเข้ามุมนิดนึงด้วยนะครับ ก็ทำให้มัน แสงธรรมชาติเนี่ยเข้ามาเยอะมากนะครับ ส่วนของห้องนอนเนี่ยตัวเตียงเนี่ยผมวาง king size ไว้ให้นะ แต่ว่าในการวาง king size เนี่ยมันก็ต้องมีdetail ในการออกแบบที่มันจะปรับให้ห้องเนี่ยมันเข้ากับความกว้างได้นะครับ อย่างเตียง king size เนี่ยทางซ้ายเนี่ยวางหัวเตียงนะครับโต๊ะหัวเตียงผมก็ใช้เป็นหินอ่อนอาราเบสคาโต้นะครับ ก็จะแอบบีบโต๊ะหัวเตียงนิดนึงนะครับ แต่ว่า trick ในการดีไซน์เนี่ยอย่างหัวเตียงผมก็จะซ่อนไฟให้ไฟมันสาดขึ้นไปด้านบน หรือว่าถ้ามองเพื่อนๆมองไปตรงข้างไอ้กระจกแต่งหน้าเนี่ยผมก็ซ่อนไฟด้านหลังไว้ด้วยนะครับ เดินมาทางนี้ตรงโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยเนื่องจากถนนซอยตรงนี้มันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าrequirement ก็คืออยากจะได้โต๊ะแต่งหน้าด้วย ก็พยายามใช้เป็นประโยชน์มากที่สุด อย่างนี้ก็มีลิ้นชักนะครับโต๊ะแต่งหน้าได้แล้วก็ ด้านหลัง อันเนี้ย ก็เป็นตู้เก็บของด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นหลืบเสาอีกเช่นเคย แล้วก็เอาหลืบเสามาทำ ที่เก็บของนะตารางเมตรที่นี่เกือบ 200,000 กว่าบาทเกือบ 300,000 ก็ใช้พื้นที่ทุกตารางเมตรให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนของโต๊ะแต่งหน้า นะครับ เตียงก็ king size นะ ส่วนระยะปลายเตียงเนี่ยมันเหลือนะครับ ระยะปลายเตียงเนี่ยมันเหลือเนี่ยก็เลยวางของโต๊ะทำงานไว้นะเดี๋ยวให้กล้องเดินมาทางฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ก็คือระยะปลายเตียงเนี่ยมันมีวางโต๊ะทำงานได้นะครับ แล้วก็พวกโต๊ะทำงานเหมือนกัน ผมจะทำเป็นเข้ามุมนะครับ เพราะว่าเวลาเราเดินในห้องนี้สัญจรในห้องนี้พื้นที่มันไม่ได้กว้างมาก แต่ว่า เราเข้ามุมโค้งไว้เนี่ยมันก็จะ friendly หรือว่าตรงเนี้ยเราเดินเข้ามาเดินผ่านทุกวัน ผมทำเป็นมุมโค้งไว้ให้นะครับ เก้าอี้ก็เอาเก้าอี้เก๋ๆนะ สีหนังหน่อยๆนะครับ แล้วก็ พวก ลิ้นชักต่างๆ ก็เก็บของได้นะก็เป็นห้องนอนที่มันสมบูรณ์ด้วยตัวมันเองนะครับ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่เจ๋งก็คือในผนังห้องน้ำเนี่ยเขาติดเป็น sexy bath ไว้ให้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะมีสวิตช์เอาไว้ปรับนะครับมันจะเป็นฟิล์มปรับฝ้าปรับใส อันนี้ก็เวลามันปรับให้ใสเนี่ยมันก็จะทำให้ห้องหนึ่งห้องนอนเนี่ยห้องนอนเนี่ยมันดูกว้างขึ้น ดูมีแสงทะลุเข้าไปในห้องน้ำได้นะดูเวลาเราอยู่ในห้องน้ำเวลาเราอยู่ในห้องนอนเนี่ยเรารู้สึกว่าห้องมันกว้าง นะครับ โอเค ถัดมานะ ในโซนของ ตู้เสื้อผ้านะตู้เสื้อผ้าที่โครงการเขาบิ้วมาให้นะแต่ก็บิ้วมาให้เป็นบานเลื่อนเป็นสแตนเลสสีทองแดงนะก็ดูสวยสวยดีนะครับ แล้วก็ที่อยากให้ดูก็คือภายในห้องน้ำนะฮะห้องนี้50 ตารางเมตรเนี่ยแต่ว่าผมว่า ห้องน้ำมันกว้างมากนะครับ ห้องน้ำเนี่ยสังเกตได้เขาแยก อาบน้ำที่หนึ่งสุขภัณฑ์ที่หนึ่ง bathroom ที่หนึ่ง หมายถึง bathtub อีกที่หนึ่งนะกระจายฟังก์ชันค่อนข้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็เวลาเราอยู่ในห้องน้ำเนี่ยเราอาบน้ำเนี่ยเราก็จะมองเห็นวิวข้างนอกด้วยนะครับ แต่สมมุติว่าอยู่กันสองคนจะอาบน้ำผมก็ปิดได้เนี่ยปิดฟิล์มมันก็เป็นฟิล์มฝ้านะครับถ้าเราเปิดกลับไปมันก็สว่างออกมานะครับ ตรงนี้ก็เป็นคู่นี้ชุดนี้แพงนะ ถือว่าโครงการเขาให้ของที่ค่อนข้างดีทีเดียว นะครับ โอเค ก็นี่เป็นรวมๆนะ ผมว่าเป็นหนึ่งห้องนอนที่ผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าผมจะชอบ layout ของห้องเนี่ยที่ห้องหน้ากว้างนะครับ แต่ว่าพอหน้ากว้างเนี่ย living เขาได้ใหญ่ ฟังก์ชันมีทำงาน มีนั่งเล่น มีทานข้าว ในห้อง นอนก็มีทำงานได้ด้วย มีอ่างอาบน้ำจะสังเกตว่าห้องนี้มันค่อนข้าง full option นะก็เป็นอีกห้องหนึ่งที่ ตกแต่งออกมาแล้วดูสวยดูลงตัวนะครับ layout ห้องมันสวยอยู่แล้ว ถ้าเราจัดวางองค์ประกอบของเฟอร์นิเจอร์ของวัสดุที่มันสวยเนี่ย มันก็ยิ่งทำให้ห้องมันดูดีขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Why Buy This Condo นะครับ แล้วก็ฝากกด subscribe ช่อง YouTube ของเรานะครับ Why Buy This Condo เหมือนกัน โอเค อย่างนั้นวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ